ตัวท็อปเข้าใหม่รถหน่วยงานคันนี้สภาพสวยมากพี่ๆค่ะได้ชุดแต่งสเกิร์ตมีมาให้แล้วสวยๆ ใครมองหา Cross ไว้กลับบ้านอยู่นะคะ ปีใหม่นี้คันนี้มากับราคาในงบไม่ถึง 800,000 บาท สีขาวมุกสวยๆนะคะ สเกิร์ตสีดำรอบคันสวยๆเลย บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานกล้อง 360 องศามีมาให้ครบๆ ไมล์แค่แสนต้นราคาบอกเลยว่าดีมากคันนี้ ภายในสวยนะคะ ได้มากับตัวท็อปด้วยหลังคาสลูปมีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้ ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่108,000 โลเท่านั้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างสำหรับใครมองหา Cross มือ 2 เป็นตัวประหยัดน้ำมันไฮบริดดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆ ของตัวรถนะคะ ว่าสภาพสวยน่าใช้แค่ไหนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ 2 นะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ 46 นะคะ พามาอัปเดต รถเข้าใหม่สวยๆ 1 คันสำหรับใครมองหา crossover มือ 2 ไว้ใช้งาน รถประหยัดน้ำมันใช้งานในเมืองก็ดีออกต่างจังหวัดก็สุดคุ้ม วันนี้จัดตัวท็อปมาให้ดูในงบไม่ถึง 800,000 บอกเลยคันนี้สวยมากๆ และได้เป็นรถหน่วยงานด้วย เข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับใครมองหารถเดิมๆนะ สวยๆ ไมล์แสนต้นๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ กับ Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ค่ะ คันนี้ตัวท็อปเลย มาในปี 2021 นะคะ กับราคาเสนอขายที่เพชรยนต์เพียงแค่ 779,000 บาทเท่านั้น ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 108,000 กิโลนะคะ ถือว่าไมล์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์กำลังสวยเลยนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะ และสภาพรถสวยครบเลยนะคะ ได้มาพร้อมสเกิร์ตแต่งมาให้แล้วรอบคันสวยๆด้วยคันนี้ ใครมองหาอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลลิตร ขับสนุกขับนุ่มทนทานดูแลง่าย เดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคันนี้นะคะ ดีไซน์ด้วยกระจังหน้าสีดำเงาเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับความหรูพรีเมียมด้วยนะคันนี้กล้องรอบคันมีมาให้แล้วโลโก้โตโยต้าสีฟ้ามาในสภาพเดิม ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย สภาพสวยๆนะคะ และต้องบอกก่อนนะคะว่านี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าสปาใดๆทั้งสิ้นเลยพี่ๆขาคันนี้ สภาพแรกเข้าเลยสวยเดิมน่าใช้แน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดกันชนด้านหน้าค่ะคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เพิ่มเติมแล้วนี่จากโรงงานเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้สีดำนะคะ ด้านหน้าไม่มีการโดนชนมาแน่นอนสภาพสวยเลย รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังเนี่ยมาในสภาพเดิมๆเลยนะคะ กระจกรอบคันนะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าขาคันนี้ มาพร้อมนะคะ โป่งซุ้มล้ออยู่ในสภาพเดิมๆด้วยแม็กสี two-tone นะคะ คันนี้ได้แม็กอลลอยสี two-tone เดิมโรงงานขอบ 18 ยางปี 25 4 เส้นแล้วนะคะ บอกเลยได้ยางปีใหม่ไปใช้งานด้วย โอ้โห โคตรคุ้ม 779,000 บาทนะคะ เรทพรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้น ได้ตัวท็อปไปใช้งานในงบไม่ถึง 800,000 ด้วยนะคะ คันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะเลย สภาพรถสวยหลังคาสลูปมีมาให้แบบครบๆเลย โลโก้นะคะไฮบริดมาในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้ตัวด้วย แล้วก็มาพร้อมนะคะ กล้องรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดคันนี้ไม่มีมาให้นะคะสับตัวนี้แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ย part เดิมสวยๆเลยนี่ ดูจากสีด้านข้างนะคะ ให้เห็นกันนะว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยของทางบริษัทเพชรยนต์เราเนี่ยสวยมากๆนะ ดูจากสีเลย ไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มด้วยสภาพสวยเลยนะคะแม็กสี two-tone มาในสภาพเดิมๆจากโรงงาน กระจกรอบคันนะคะ part เดิมโตโยต้าแท้ด้วย เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้นะคะ สมชื่อเลยพรีเมียมนะคะภายในเปิดเข้ามาพรีเมียมสุดๆ แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีแดงช็อกโกแลตแบบนี้สวยๆเลยคุณลูกค้าจ๋าเบาะไม่มีรอยช้ำนะคะเบาะไม่มีรอยช้ำและเจ้าของเดิมมีการติดตั้งนี่แผ่น scuff plate นะคะสีดำมาให้แล้วนะคะ สวยๆนะโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆคุณพี่ ดูจากภายในนะคะ หลังคาสลูปมีมาให้เปิดปิดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลย สวยๆ เดิมๆ เกียร์ออโต้เนี่ยนะคะสำหรับคันนี้ได้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลย คอนโซลหน้านี่นะคะ สภาพสวยๆ กริบๆ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คนะคะ มาในสภาพเดิมโรงงานสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆค่ะพี่ๆแผงประตูมาในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันเมคอาร์คน็อตโอ้โห ครบค่ะคันนี้ 779,000 บาท ไมล์วิ่งใช้งาน 100,000 กับอีก 8,000 กิโล ถือว่าไมล์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์กำลังสวยเลย ไม่เยอะจนเกินไปแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ ข้อดีเลย เข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานลูกค้าซื้อออกไปสามารถไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ชัดเจนเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้ไม่อยากให้พี่ FC ได้พลาดกันจริงๆ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวซอกประตูเสาบีค่ะนี่ น็อตโครงสร้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนมาแน่นอนนะคะ แผ่นเพจสีดำนะคะ วันเดือนปีผลิตเช็คได้เลยปี 21 แท้ ตัวเครื่องตัวถังมีให้เช็คตรงกับสำเนารถแน่นอน โครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะคะ เดิมๆโรงงานค่ะพี่ๆขาสวยครบออปชั่นจัดเต็มโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ หรูพรีเมียมประหยัดน้ำมันดูแลง่ายทนทานด้วยนะคะสำหรับ Cross คันนี้ บอกเลยได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ 779,000 บาทเท่านั้นเลย นี่สวยมากนะคะ คันนี้สีขาวตัวท็อป นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะสำหรับตัวท็อปของสีขาวมุกเนี่ยนะคะ หายากกันเลย และเปิดเข้ามาในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลัง เบาะไม่มีรอยย่นไม่มีรอยขาดนะคะเบาะไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลยสภาพสวยๆแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้ว เบาะสามารถพับลงได้นะคะ เก็บสัมภาระได้ขนของได้ มีพรมแดงจากเจ้าของเดิมมาให้ด้วยนะ ถ้าไม่เอาเอาออกได้แต่แนะนำให้เอา เพราะว่าสวยมากนะคะ ภายในเนี่ยโอ้โห ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ ภายในสภาพค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็นี่นะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้คอนโซลหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยหลังคาสลูปมาในสภาพเดิม และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมกอาร์ค่ะพี่ๆขานี่นะคะ มาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยน็อตเนี่ยนะคะ อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลย นี่นะคะนี่สวยๆนะคะคันนี้ 779,000 นะคะเรทฟรีดาวน์อย่างที่บอกเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 เท่านั้นนะคะผ่อนอยู่แค่ 12,000 ค่ะพี่ๆขาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเฉพาะเดือนนี้ด้วย เริ่มต้น 2.49% นะคะ 7 ปีอยู่ที่ 3.89 ถือว่าดอกเบี้ย 7 ปีเนี่ยถูกมากๆแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อนระยะยาวนะคะเอาดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลย 3.89 7 ปี ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทค่ะคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นิดนึงนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆไม่มีการโดนชนมาแน่นอน ไฟท้าย LED พร้อมสปอยเลอร์หลังกระจกด้านหลังเดิมโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า และมาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้นะคะโอ้โหสวยมากนะคะ พร้อมโลโก้สีฟ้ามาในสภาพเดิมกล้องรอบคันมีมาให้ ไฟท้ายทั้งสองข้างไม่มีร่องรอยแตกร้าว กระจกด้านหลังนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าแล้วแบบนี้เลยนะคะที่ปัดน้ำฝนเดิมๆ ประตูด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เปิดขึ้นมาห้องเก็บสัมภาระกว้าง สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบแน่นอนนะคะ ใครที่มีแผนจะนำรถกลับบ้านปีใหม่นี้นะ ตอบโจทย์เลยประหยัดน้ำมันด้วยออกวันนี้ผ่อนอีกทีกุมภาเลยพี่ๆขาเก็บเงินไว้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้สบายมากคันนี้นะคะ สวยคุ้มค่าแน่นอน ประตูด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วเนาะโครงสร้างด้านหลังเดิมๆเลยนี่นะคะ มาดูกัน อ่ะน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนมาสีเดิมๆนะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิมๆแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สวยๆนี่มาดูกันเลย 779,000 ถือว่าราคาค่อนข้างดีนะคะ อันนี้จะเป็นพรมที่เขานำออกมาทำความสะอาดเนาะถ้าใครไม่ต้องการนะคะนุชเอาออกให้ได้นะคะนุชเอาออกให้ได้นะนี่นะคะกันชนแต่ละจุดมาในสภาพเดิมๆเลยนี่ประตูด้านหลัง เปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะตัวสีรอบคันไม่มีผิดเพี้ยน สีขาวเดิมๆนะคะ สวยๆนี่นะคะ ตัวท็อปเลยคันนี้ 1.8 Hybrid Premium Safety ค่ะคุณพี่นะคะท็อปสุดของรุ่นนะคะ ของรุ่นนี้เลยนะคะ ของตัวไฮบริดแล้วก็ราคาดีด้วย 779,000 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังสวยมากกับราคากับเลขไมล์นะคะ แล้วตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน เรียมสันค่ะนี่นะคะ สีทั้งสองข้าง นะคะ ประตูทั้งสองข้างไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถเนี่ยสภาพสวยเดิม นะคะ สีไม่มีผิดเพี้ยนด้วยโป่งซุ้มล้อก็อยู่ในสภาพเดิมแล้วเช่นเดียวกันกระจกรอบคัน part เดิมด้วยนะคะสำหรับเปิดเข้ามาในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเบาะมาในสภาพเดิมๆไม่มีริ้วรอยฉีกขาดแอร์ตอนหลังมีมาให้ซอกประตูทั้ง 4 บาน สภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย สภาพสวยๆนะคะคันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเยอะเลยคุณพี่เดิมๆรอบคันนะคะ สามารถซื้อออกไปเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะ เข้าศูนย์เช็คได้เลยเพราะคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานมาด้วยอ่ะมาดูกันต่อนะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์มอกเดิมๆมีมาให้ครบแล้วจากโรงงาน ภายนอกภายในสเปคเดิมเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยๆ ออปชั่นล้นๆ มาดูในส่วนของงานละเอียดออปชั่นกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะคันนี้มา สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบเนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็มแน่นอนนะคะ มาพร้อมนะคะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติออกนอกเลนมีมาให้ cruise control มีมาให้นะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง Siri เนาะไมล์แท้โรงงาน 108,312 กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ๆจากโรงงานเลย สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมจอกลางนะคะ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ แล้วก็บลูทูธวิทยุสั่งงานด้วยเสียง Siri นะคะ มาพร้อมในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ 360 องศามีมาให้ด้วยนี่นะคะ ชัดๆ แบบนี้กันไปเลย ในงบไม่ถึง 800,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ ไปใช้งาน Air Auto Push Start มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้ภายในบอกเลยว่าไม่มีช้ำ เบาะนะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเบาะมาในสภาพเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้า กุญแจมีมาให้ถึง 2 ดอกด้วยนะคะสำหรับใครอยากได้รถมือ 2 คุณภาพเกรด A ดอกเบี้ยถูกนะคะ จัดได้เลยคันนี้นะ crossover หรือว่าเป็น SUV Hybrid ที่มาแรงนะคะ ในตลาดรถมือ 2 ตอนนี้ นุชแนะนำเลยอีกหนึ่งรุ่นค่ะ Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ค่ะ คันนี้ท็อปสุดเลย มาในปี 2021 นะคะ ในงบไม่ถึง 8 0 0 0 0 779,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายมาก เข้ามาดูรถได้เลยมาลองขับได้ค่ะ ดูแลง่ายนะคะ ทนทานด้วยนะคะ ขับสนุกขับสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตรกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสุดประหยัดแน่นอนนะคะ สนใจติดต่อนุชเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้นะคะอัตรากินน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตร บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เครื่องดูแลง่ายทนทาน หน้าห้องเครื่องนะคะ แห้งสวยสนิทแบบนี้ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมมาแน่นอนน็อตโครงสร้างคานหน้าต่างๆ มาในสภาพเดิมๆน็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยแผ่นกันความร้อนนี่นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ใครมองหารถเดิมๆไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้แนะนำเลยรถมือเดียวค่ะ รถหน่วยงานด้วยคันนี้ปลดประจำการมานะคะ บอกเลยว่าข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้านะคะนำไปเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คได้เลยนะคะ เดิมรอบคันแน่นอนนะคะ กับราคา 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนรายละเอียดคันนี้สอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ